งามตาแล้ววันนี้เรามาบ้านใคร
ครับมาบ้านยาย
ยายอะไร
ยายคุณมี
<laughs> มาบ้านยายคุณมี ยายมีกับตาแปงสวัสดีปีใหม่ครับ
โชคดีตลอดไป
อวยพรหลายๆเด้อเป็นอดีตนายก
โชคดีตลอดไปตลอดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า <laughs> ขอให้
<laughs> เออถูกถูกถูก
รวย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 เฮงเฮงเฮง
จ้า
สาธุสาธุ
จ้านี่มามาคารวะอาคารวะมาอย่างสวัสดีปีใหม่
คารวะตันติอองติ
เอามามาตามมานี่ลูกเอ้ย นี่จะมาสวัสดีคุณใหม่คุณตาคุณยายพร้อมขักเด้อ
โอ้โห โอ้ยนิ่มนิ่มดี
นิ่มเด้อมันอ่ะงามตาเอาไปไว้ข้างหลังให้ยายหน่อยเอาสโมสรแล้วทานพนม
นัว
แล้วงามตาก็มาถ่ายรูปให้ป้า
เอามานี่
เอาตั้งไว้เลยลูกโอเคตั้งแค่นั้นแหละ
มานี่ ยา ถ่ายรูปลูก
อะไรแล้วตาบ่ต้องไปโอเคตั้งได้ ยายโอเคอย่าบังป้าย
อย่าบังป้ายอย่าไป
งามตามาถือลูก
เอาบังป้ายจะนางหัน
อ่ะงามตานั่งนี่
อ่ะ นั่ง
แล้วนี่บังป้าย
กูว่ามานั่งเล็บกูบังหรอกวะ
งานแบบได้ลูกเลยกันเนาะ ไม่บอกแหละ มาสวัสดีตานั่งรถ ตาไปนั่งกับยายเล่นโอ้เพราะเราคู่กันเราจะแยกกันทำไมเออ เอา
เอา
สวัสดีปีใหม่ เอาวางตังกัน
เอาแน่อุ่นให้เนาะ
เอาแนวอุ่นให้เด้อ อุ่นไปนี่นะ
อุ่นอุ่นอุ่น
แม่คุณ
สวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่จ้า
อ่า
นี่มาสโมสรเลออนธาตุพนม
กดตรงไหนคะ
ไม่ป้ากำลังไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไลฟ์โอเค
อ่ะ
โอ้ยพ่อหน่อย เห็นยายอยู่บ่ล่ะ
เห็นค่ะเห็น
สวัสดีปีใหม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีตลอดไป นะครับขอให้รวยรวยรวยเฮงเฮงสาธุ
อืม
ต้องให้ยายอวยพร ยายอวยพร
ได้ว่าโอเป็น
โอ้ยายถึงว่าเป็นแหละ
อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
เป็นทองหลั่งไหลเทมากคือน้ำคือทานเลย คิดเงินเดี๋ยวมือกำคิดคำเดี๋ยวมือกอบเดี๋ยวมือละกระสอบแห้งดีเด้อแอวเอ้ยผู้ว่าเอ้ย
สาธุ
มาสวัสดีปีใหม่
<laughs>
บ้านหลังนี้นะ มีแต่คนมาสวัสดีปีใหม่ไม่ขาดสาย
เฮ้เฉาก๊วย
อืม
ของแบบ ของกินเพิ่นจะเยอะเราก็เลยไม่เอามา
โอ้ดี
ของกินเพิ่นเยอะเราเลยไม่เอามานะคะนี่แหละ ตากับยายอุ่นเด้อตัวนี้นะ
อืม
อุ่นเนาะ
อุ่นเด้ออุ่นเด้ออาถ่ายรูป